อะไรนะ
จับปลาครับ
จับปลา
เอาปลาออกจากตะข่าย
อ๋อ
ปลามันจะตะข่ายทั้งนั้นแกะมันช้าบางทีอย่างเงี้ยมันหลุด
กำลังเอาปลาออกจากตะข่ายครับ ก็ปลาอยู่เยอะมากเราใช้วิธีการตีนะครับเพื่อเอาปลาออกจากตะข่ายครับ ที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้ ไม่ใช่ทะเลเป็นทะเลสาบ กว้างใหญ่ไพศาลมาก ถ้ากิโลบอนี่จะมีความกว้างประมาณเจ็ดพัน ถึงหนึ่งหมื่นตารางกิโลเมตรนะครับ เป็นทะเลสาบที่กว้างใหญ่มากเลย
วัดครับ
ปีโม
พี่เดี๋ยวจะไปวัดนู้น
เออไปไปไปดูวัด
งั้นไปดูวัด
เออเดี๋ยวไปทำบุญด้วยไปทำบุญที่วัด
เรือโรงแรมครับ
วัดที่ตั้งอยู่กลางทะเลสาบ วัด อ้อม
ลูกเขาเธอบอก รัฐบาลกินมาเลย
แต่ประสงค์ลูกก่อสร้าง
พระกำลังเดินขึ้นวัด ที่ตั้งอยู่กลางทะเลสาบนะครับ เลยนะตะเบนเลย เลยนะ ไหวป่ะเนี่ย
ตอนนี้ พระนิสิตนะครับได้
มีแบบบ้านเรามีแบบนี้
ทำบุญนะครับถวายปัจจัยเพื่อร่วมบูรณะ
ยายบ้านเรามีแบบ
วัดกลางแม่น้ำกลางโตเลสาบนะครับ ก็ได้ พอสมควรนะครับ
นานมากไปว่ามีสมัยนี้แต่สมัยก่อนก็มีนะ
อันนี้มนต์นั่งก่อนนะครับเดี๋ยวเราถวาย
นานมาก
นิมนต์ครับ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ร่วมบูรณะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ อิ
เยนะวาจายวเจตสาวาสังเกกุกมังปะกตังมยายังสังโฆปริกานาโตชยันตังนาลันเตส
มามาใครจะใครจะเพิ่มยอด
ต่อยอดต่อยอดเลยก้า ต่อเลย ต่อแล้วต่อต่อ ต่อตุ้งแตน
ไม่ก็ไม่ประมาณเนี่ย ปีเนี้ย ลูกประมาณ ฉันฉันปลื้มฉันยังไงยังไงฉันตรองยังไง คนสัตว์นะ คุณบริษัท
เดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่เป็นไร
ยี่สิบหกนะอุ้ย อันนี้ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สุดลบเอาอีกสาม
พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบครับ
ใครบันทึกมาหน่อยสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท
นิมนต์นะครับเดี๋ยวเราถวายทานร่วมกัน
ก็ได้ปัจจัยที่สามพัน ไปเข้าไปเข้าไปเจ็บไปเลย
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ใครมีน้ำมาตรวจน้ำเลยครับเดี๋ยวตรวจน้ำลงลงแผ่นดินเลยครับ
นี่เนาะ
ขออนุญาต
น้ำลงไหน
ลงแผ่นดินน้ำมา
ยะถาวเรวหาปุราปุริปุริสังฆาเมวะโตตนะปตนะปะกปตยตัมปรตัมตมังกัปเมสมจันตุสัพเพปเรนตสังกปาจันโตปนรสธรรมนิพุทธรสยถาสัพเพติยาววัญจานสัพพติโกสัพพิโยสัพพโรโกนะสนุเมเตปเวกันตรยติไกติเกยุกปะกะปเวตนะไซลันสนาจังวัฏเทปจายโน จันตารธรรมยวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สาธุสาธุสาธุอนุโมทนา หลวงพ่อแก้วหลวงพ่อแก้วผมน้ำมันต์ให้พวกหน่อยเร็ว หลวงพ่อแก้วเร็ว อ่า
ภาพศิลปะที่อยู่บน
เจนเขาท่าได้สวยมาก
ไทยของเป็นเชียงราย ราย
ได้แล้วก็มันไหนเออได้ละ เอาไหนจานเอาเอาเอา เออได้
จ๊ะ
ได้ได้ได้